กระชากมือเลย มาผมจะทำให้ดู ดูช็อตนี้นะครับ ของแท้ ขอที่ตักหน่อยครับ
งานเข้าแล้วกู
เนาะ พี่
ไม่อ่อนไม่อ่อน
น่าจะพี่ ว่าไอ้กับน้องเพิ่นบ่มานำกันจะเกี่ยว น้ำมันพร้อม
ซื้อมากี่ถัง
ร้อยหนึ่งเลย
ค่าจับ
ขอเขามาวะครับพี่ นี่ขอเขามาวะครับ
บุ้มเลยมั้ง
กลัวมันจะไหลออกมาจากใต้อ่ะ อืมใส่เหยื่อตัวเก่งจังวะ
นะพี่เป้าหมายเรา ครับผม ของแท้แท้หวา <laughs> ได้ยังพี่
แล้วตัวหนึ่งแล้ว
มา
อู้ตัวเขานี่กระตู
กล้าตีเข้าไป
ลักก็ไปเลย
อ่ะเห็นไหม ตรงแก้มพอดี
โอ้ โอ้
โอ้ยพ่อมันอยู่ข้างใน
ไปเราพี่เราไปขโมยข้าวเขากัน
โอ้โหไม้แรกไม้เดียวเลี้ยวเลยกู
นี่
ติดชิบหาย เลือดแม่
นู่นสองสองหลุม ปลาอยู่เนี่ยแม่งเยอะว่ะเนี่ยเห็นไหมขึ้นอีกแล้ว ขับโคตรยากไอ้ ไอ้แค่ขวางกอง
เอาของเขาเข้าปากเราเราเข้าร่องยังไง โชคดีนะ บ๊ายบายเจอกันที่
เฮ้ย หยุดแล้วพี่หยุดแล้วหยุดแล้ว
เฮ้ยทำไมมันสองกองวะ
เออ ทำไมสองกอง พ่อไปทางแม่ไปทาง ใหม่ขนาดนี้ไม่น่าน่าจะยังไม่มีใครเอามั้ง
ยังว่า
อุตส่าห์เห็น
เล็กๆอย่างนี้ไม่น่านะ
ใช่พี่มันเล็กมากนะ เนี่ยเป็นหมัดอยู่เลยนะ
อุ้ยพลิกแค่ตบเพื่อนเมื่อกี้นี้
ตบดิ
อืม ลุกเลย
ตึกเลยตึกเลย
ตบจริง นี่ไง โอ้โหยักแค่ เออ โอ้โหยักแค่
ตัว เดี๋ยวมันก็อีกพี่มันก็อีก
อืม
เอาไว้เอาไว้
อะไรเนี่ย โอ้ยติดแล้วนะแต่พี่จะการจะซ้ำไงเหมือนมันวิ่งคาบเข้ามาไง
จังหวะนี้แล้วลูกเร็ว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  แม่มันจริงๆได้เป็นตัวติดเนี่ยมันจะหาแม่มัน
นี่ออกนี่ออก
เหมือนขึ้น เหมือนตามอ่ะพี่
เต็มข้อรอเลย
เหมือนตามนะเมื่อกี้พี่เห็นไหม
ไม่ต้องเลยเอาเลย แต่ก็ติดใจโรยอยู่ นี่ไงแม่แหวกนี่ไงเออ
โดนแน่ไม้นี้บอกเลยเต็มเต็ม
กระชากมือเลย ผมบอกแล้วว่าไม้นี้โดนเต็มเต็ม จังหวะเลยเนี่ย
อะไรวะสามทีแล้ว นะผมจะทำให้ดู
ดูช็อตนี้นะครับ ของแท้
เฮ้ยไม่ถูกไม่ถูก
นะโอ้ไม่ถูก
ดูท่าตกรถแม่งโคตรเก่ง ครับ นี่ มันเป็นกัดเรื่องคดีไง เดี๋ยวมึงเดี๋ยว เจอของ มึงเจอท่าไม่ตาย ผมกับปอยนะยอดใช่ไหม เฮ้ยไอ้เย็ดแค่ อะไรนี่วะ โอ้โหเอาอีกแล้วไอ้เย็ดแค่กัดไม่โดนอีกแล้ว อะไรวะ น้ำเดือดป่ะ
พี่ตามมาพี่
นี่เลย
มึงก็กัดไม่โดนโอ้ยแม่ง
ยัดก่อน อุ้ย
A few moments later.
ไอเลยพี่ต้อม
ไม่เจ็บฟันด้วยอ่ะ
เดี๋ยวลูกพี่มาแล้วเดี๋ยว
นี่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  อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม โอ้โห ออกไปไหนวะน่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยความหวังหมู่บ้านเย้
เรียบร้อย ต่อ เพราะมันกินเย็นหมากกินดีไป
ไวไปไวไปหวานเจี๊ยบเลย
พี่ตั้ม
กูไข่เบรกกูได้
ตะไคร้พี่
ความหวังหมู่บ้านเย้
หวานเจี๊ยบ
เจี๊ยบเลยพี่
ไข่เบรกกูได้เลย
ความหวังหมู่บ้านเย็บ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 ถึงมาเต้นด้วย
กล้องอยู่เสียเลยนะเอ้ย
เอ้าหายแล้วลืม
นี่ไงนี่ไง
ความหวังหมู่บ้าน มาพี่คิปเปอร์มา
โอ้โห
มันไม่อ้าเลยวะพี่แม่งไม่เหนื่อยว่ะปล่อยปลาเลยว่ะ
นั่นน่ะ นั่นน่ะเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไปไหน เรียบร้อย ความหวังหมู่บ้านเยอะแยะโคตรใหญ่
พี่ต้อมเอากล้องขึ้น
เอ้ยทำไมกูไม่ใช้ลิปโต้วะเมื่อเช้านี้
แล้วถ้ามีอาการโดนแน่นอน
ของแล้วเอาของแก่มา
หลอกกูมาเช็คอาการอีกแล้ว
โอเค
เลยตัวนี้เลยตัวนี้ มีพอแล้ววันนี้ ส่วนเดียวแล้ววันนี้
ลูกมันไปเสียละ
อยู่พี่ โอเคความหวังหมู่บ้านได้เรื่อง อยู่ดีครับ
โดน โดนอีกแล้วเดียว
ตัวดิพี่ ลิโต้ดีครับเอ้า ไอ้เหี้ย พี่มันตกจริงไงใช่ออกเนี่ยพูดขึ้นแล้ว โอ้โหเย็ดแค่ โอ้โหตาเด้งนะเย็ดแค่
ปลาตมเป็นยังไงพี่ มันตึกๆนะ
ลึกคันเลย
เดี๋ยว
พี่เป็นคนเช็คเช็คอาการ
ผมยังไม่โดนอะไรเลยเนี่ย
แต่มันตกอีแบบแล้วตกอี
ของผมก็ตกอุ้ย อะไรอาจารย์
อะไรอ่ะ
อะไรอาจารย์
สามตัวเลย
โอ้โห เดี๋ยว
เอาพี่หนาว
ลดหน่อยดิ
โอ้ยไอ้สัสเอ้ยโอ้ เอ้าอยู่นี่หว่าอยู่นี่หว่ายินเก้อยู่นี่หว่า
อยู่
ไอ้ ตอนนี้ ย้อนมา โอ้
งานเข้าแล้วกู
ขอที่ตักหน่อยครับ
งานเข้าแล้วกู ย้ายหมายเลย
ย้ายหมายเลย
ตัวแล้วย้ายหมายเลย ยกมา
อยู่นี่แรงอยู่นี่แรงไม่ต้องตกใจ
นั่นเมื่อกี้บอกว่าจะเป็นพวกเดียวกันแค่ แก้หน่อย ยังไม่ถึงหมุนสายอีกหน่อย โอ้โหเกือบ
ตัวนี้ตัวเล็กเหรอ
เล็ก
โดนจนได้ตบทีเดียวอยู่เลยพี่
โอ้โทษนะ ไม่ขึ้นหรอกวันนี้
ขอคลิปหน่อยครับ พี่ขอคลิปหน่อยครับ เขาไม่มีใครคุยด้วยเลยเลย
นั่นเมื่อกี้บอกยังบอกว่าพี่เราคู่กันอยู่นะ นี่ไง
อ๋อ เดี๋ยวว่าเหลืออีกเหรอ
ฟุ๊บฟับอีกแล้ว
ไม่แน่นะพี่
ตาย
พี่ขอคลิป มันมีคอกหนึ่งฝั่งนู้นเดี๋ยวพาไปดู
นั่น ไอ้
แบบนึงนะครับ มือนี่ก็ได้ เนาะ
มันกว่าเนาะ
พี่
ขาดพอดี
<laughs> สายขาดพอดี
สายเองมันเป็นไอ้นี่อยู่พี่เห็นอยู่ แบบแบบรอยฉลับแล้วอ่ะ
เออ
ที่จะพูดอยู่เมื่อกี้นะ ตอนที่สายพันกันอ่ะมันฉลับเหมือนมีดไปโดน
ไปเข้าที่นอน
เก็บไปของสิ่งเดือด ลงไป
ครับ
จะเอารองเท้า เฮ้ย ครับผม โอเค
ให้โบกับให้ป๊อก
โบนี่ห้าโลอ่ะ โบครับ
ฮะ
สามน่าจะได้นะพี่
ช่วย
อืม
ตาเขารอช่วยเลย
พี่น่าจะห้า
ไอ้โบ
ใหญ่นะพี่
สุดแขน
ห้าโลกว่านะพี่
สุดแขน
ลองเด้อยากรู้อ่ะ อยากรู้ว่ากี่โล ไม่จะได้จดไว้ ว่าใครได้ ใหญ่ เผื่อวันหลังพี่ใหญ่กว่าพี่
สถิติ